กินด้วย
อ่ะ
อืม
มากินด้วย
นั่นน่ะให้กระต่ายสิคะ
จับด้วยนะ
<laughs> โอ้กระต่ายมาหาหนูเหรออ่ะหนูให้ยังให้กระต่ายก่อนอ่ะ
ไม่จ๊ะ
อ่ะอ่ะจะหล่นจะหล่นอ่ะอ่ะ
โอ้ยโอ้
<laughs>
โอ้
อุ้ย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 
โอ้โอ้โอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
้ จ้าไปจ้า
จ๋าจ๋าจ๋า
ไม่เอาได้จอด
นะแครอทครับแครอทครับ
เอาได้จอดได้เลยโอ้โอ้
อ่ะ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 
เราไม่ทำอะไรหรอกลูก
เออเขาไม่ทำอะไรหนูหรอกนี่ไง
โอ้ยมากินด้วย
อืมอืม
อ่ะนี่เอาแต่ตัวไปเนี่ยได้โดนได้โทษกัน
อืมอืมอืมอ่ะอ่ะ
เอาแต่เดี๋ยวนี้
อ่ะครับครับนี่ไงอ่ะ
โอ้โหพ่ออยากดูนกเมื่อกี้
ไปน้ำน้ำมาเดิน
อ่ะลูกแก้วให้กระต่าย
อืมเขาขอใหญ่อุ๋มมาให้อันดิวะ
ว้าย
อุ๋ม
อืมเดี๋ยวกัน
มาอันดิ
ตัวนี้มันกินได้ด้วยอืม
นี่ให้ตัวดำนี่โดนแย่งหมดเลยนะเนี่ยตัวนี้กัดเนี่ย
อืมมีอันนู้น
อ่ะอ่ะลูกแก้วให้ ให้กระต่าย
ดำ
<laughs> ชอบแล้วชอบแล้ว
ชอบแล้วเริ่มชอบแล้ว
ไม่เกี่ยว อ้าวมันกินใจแล้วเอามาดูตาใจ
เอาอีกไหม
อ่ะลูกแก้วให้กระต่ายค่ะ
อืม
แม่มั่ม
เนี่ยเอาไปไอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
<laughs>
ไปไปไป
ไหนไฟวัว
ว้าวว้าวอ๋ออันนี้เอาไปไป
นี่เอาผักอีกอัน
เอ้าว้ายตัวนี้มาจ่อ
ก็อร่อย
ตัวนี้มาจ่ออืม